นี่ครับสวัสดีครับ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก ของโป้งครับ
ของโป่งจังหวัดอะไรที่ไหน
อุทัยนี่
โอ้
แถวกันลุงเนี่ยครับ
โอ้ไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน ไม่เคยได้ยิน โอ้โห มาซื้ออะไรครับวันนี้
มาซื้อรอครับ
โอ้ได้ไหม
ดูอยู่ครับ
<laughs> ลองดูเลยล้อยาง
ครับ
โซ่สเตอร์ซี่ลวด นี้หมดน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยลองดูได้ครับนี่ ได้ล้อ
ตามมาตามเพจเลย
<laughs> ตามมาเลย <laughs> ใส่ข้างไหนเนี่ยใส่ร้อยยี่สิบห้านี้หรือใส่
ไม่ได้ใส่อันนี้ครับใส่ฟีโน่
อ๋อ
สรุปว่าห้าร้อย มันมีทะลอกอ่ะ
<laughs>
มันมีทะลอกเขาขายห้าร้อยเก้าสิบ มันมีทะลอกหน่อยก็เอาห้าร้อย
ปินทั้งหมดเลยปินเฉพาะ ปินของใหม่
เขาขายห้าร้อยเก้าสิบมันมีทะลอกทะลอกหน่อยนึง
นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูล้อไหนเป็นไงสวยไหมห้าร้อย
ล้อสีส้ม
นี่ตัวนี้ตัวหนา
สีนั้น
นี่ นี่นะครับนี่ <laughs> ดูนะครับลูกค้าดู
เนี่ยมี
วันนี้
มีทะลอก
ใส่ยางแล้วก็ไม่เห็นแล้วครับ
ฟีโน่สีเหลือง
ฟีโน่เดี๋ยวผมเช็คให้ครับซีรวดเดี๋ยวผมเช็คให้ เป็นล้อสิบเจ็ดนะ
มันมีทะลอกหน่อยนึง ฮะ อะไรนะ
นี่ครับได้ลายฟีโน่แล้วแล้วเลือกของแต่งฟีโน่ไปครับ นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาจากโน่นนะครับได้ล้อได้ยาง ได้ซีลวดนะครับล้อยางซีลวด มามาเลยไม่ได้ไม่ถามใครเลย ดูแวะถาม
อ๋ออาให้มาครับ
อ๋อ แล้วมาถูกอ่ะหาถูกได้ไงไม่ได้จับ จี พี เอส มาเลย
ไม่ได้จ่า
แล้วรู้ได้ไงว่าร้านอยู่นี่พี่
ดูในเพจครับ
อ๋อดูในเพจนี่ โอเคครับวันนี้ได้ล้อได้ยางนะครับมา นี่ล้อยางแล้วก็ล้อนะครับตัวนั้นตัวเซลล์ไปห้าร้อยนะครับเดี๋ยวแถมสติ๊กเกอร์ไปด้วย มา นี่นะครับเดี๋ยวคิดตังค์ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับวันนี้ลูกค้ามานี่ครับได้ล้อได้ยางได้นี่ <laughs> เอากลับหมดไหมครับเนี่ย
หมดครับ
<laughs> โอเคครับขาดเหลืออะไรก็วิ่งมาได้ครับเอาวิ่งมา
ครับ
ไป นี่ครับลูกค้าก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวกลับเลยป่ะครับหรือไปไหนต่อ
กลับเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขาดเหลืออะไรวิ่งมาได้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มาใหม่ครับ
ครับ